จัดให้แล้วนะครับ สาวกวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ ต้องรู้จักตัวนี้แน่นอนครับ กับเจ้ารอก BG ครับ โอ้โห รอกในตำนานนะครับ ที่วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ทุกคนต้องรู้จักนะครับ ใครที่มองหารอกแบบแนวคลาสสิกนะครับ คลาสสิกวินเทจนะครับ แต่จะให้ไปซื้อพวกรอกมือสองญี่ปุ่นแบบ ขี้เกลือขึ้นแล้วตัวหนึ่งห้าหกร้อยก็ยังไงอยู่นะครับ แนะนำว่าเอาตัวนี้ดีกว่าครับ คลาสสิก นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยจัดเทคโนโลยีรุ่นใหม่ใส่เข้าไปให้ครับ ลูกปืนกันตีกลับพร้อมนะครับ ลูกปืนสแตนเลสหกตลับกันน้ำเค็มครับนะ spool เป็นทองเหลืองเหมือนเดิมครับ body ของเขาเป็นอลูมิเนียมแข็งทั้งชิ้นนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ดีไซน์ครับยังคงความคลาสสิกเอาไว้ให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แขนเป็นระบบเกลียวครับนะแล้วก็ฝา spool เป็นแบบกดและดึงออกนะครับ อืมเดี๋ยวผมดึงออกให้ดูครับ นี่คือคือคอนเซปต์นะครับ ทุกอย่างเหมือนของเดิมหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือน Daiwa BG เลยครับ แต่ว่าราคาเนี่ยลดลงแล้วก็ อุปกรณ์ภายในมีการอัปเกรดขึ้นมาให้นะครับ ตามยุคตามสมัยครับ อัปเกรดขึ้นมาให้อย่างดีนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีกว่าตัวเดิมอีกนะครับ ใช้งานได้ดีกว่าตัวเดิมอีกแถมราคาประหยัดนะครับอ่า มีเข้ามาสองเบอร์ครับ เบอร์สิบสามและเบอร์สิบห้าครับ จัดโปรให้ราคาเดิมครับที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาททั่วประเทศไทยนะครับ หลายคนจะถามว่าพี่ BG สิบสาม กับ สิบห้า นี่มันต่างกันตรงไหนเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ ก็คือ body ของเขาเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะครับ อาจจะใหญ่กว่ากันแค่นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ แต่ว่า spool นะครับเบอร์สิบห้าเนี่ยจะเป็น spool ลึกเห็นไหมครับ เบอร์สิบสามเนี่ยก็จะเป็น spool ตื้นนะครับ เอางี้ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่จะซื้อไปตีเหยื่อปลอมนะครับ ซื้อไปตีเหยื่อปลอม ซื้อไปตกสปิวนะครับ ซื้อไปแข่งสวายนะครับ ก็อาจจะซื้อเบอร์สิบสามนะครับ แนะนำให้ซื้อเบอร์สิบสามนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่ชอบเป็นสายหน้าดินครับ ใส่สายเยอะๆตีไกลๆนะครับ หรือว่าอยากได้ตัวเดียวจบเนี่ย แบบว่าเฮ้ยตัวเดียวพี่ผมลุยเขื่อนลุยแม่น้ำลุยบ่อด้วยนะครับ เอาแบบคุ้มๆหน่อยครอบคลุมหน่อยนะครับ ก็จัดเบอร์สิบห้าได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาเดียวกันครับแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าจะซื้อ BG Daiwa มือสองก็น่าจะมีตัว สามพัน กว่านะครับ ไปซื้อพวกรอกญี่ปุ่นโรงเกลือนะครับ พวกรอกญี่ปุ่นมือสองโรงเกลือตัวหนึ่งก็ ห้าหกร้อย บาทนะครับ แล้วจะไปซื้อทำไมในเมื่อรอกมือหนึ่งใหม่ๆ ดีไซน์คลาสสิกเหมือนเราซื้อรถเวสป้าครับ แต่เป็นรถเวสป้าแบบปีใหม่ๆนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับนะจัดด่วนๆเลยนะครับจำนวนจำกัด เพราะว่ามีมาเบอร์ละ หกสิบ ตัวเท่านั้นครับ เบอร์ละ หกสิบ ตัว นะครับ เพราะว่าคนหนึ่งก็ ห้าหก ตัว ห้าหก ตัวครับ แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ โอเค งั้นคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ